มาเด้
จะป้าไปถึงไหนเนี่ยวันนี้ ในไตไปถึงไหน
โอ้หนูจะดันหู นี่เลี้ยวหูจีเนาะ ดัน กระดาษจ้า ลาเซหูเลี้ยวเนาะ
พออีเลยของตามีอีกนะ
โอ้เลยไอ้ไอ้สะโชคติด เลยไป
อืม ก็ก็จะใช้ก็เกือบถึงถนนนักยางมั้ง
เกือบถึงอ่ะ
โอ้ดีแล้วแหละเพราะว่าแถวนั้นก็มีหญ้าเยอะแบบนี้
แต่เออเออติดอังเออลือนู่กี เราโรดกี่มันอ้อยเองទៅដល់
อืม อ๋อฝั่งนู้นที่ตามคลองเนี่ยเขาหวงไว้
នោះហើយទីហូមជប់ច្រូតឲ្យគូគី
อ๋อจะใส่ว่าหน้าใครหน้ามันมั้ง
អីទៅដល់
แล้วก็ป้าแกบอกว่าไอ้ตามคลองเขาหวงนะครับนะหญ้าตามคลองครับ เพราะว่าไอ้
ไปนู่น
หน้าใครหน้ามันนะครับ นะครับก็เขาเป็นห่วงนะครับหวงหวงหญ้านะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวช่วงเอ่อ ฝนตกมาผมจะชวนไปนู่น ไปตีนเขาพนมรุ้ง
เมนูទៅហើយໄວអុយទៅ អានេះ អើយអើយពីដល់នេះរុកឯងទៅអុយមក រុក
ไวบีโต ฝั่งนู้นครับก็มันหลงทางมานะครับ
ទេវាមិនទៅខាន់យាណាណា
ฝั่งนู้นเขาหลงทางมาครับเพราะว่า เลี้ยงมาด้วยกันนะครับ ก็เลยหลงมาก็ข้อก็ ดูใกล้ๆกันนะครับ แต่เขาก็หลงมาดูฝูงนี้ครับเพราะว่าฝูงนี้ก็เคยดูใกล้ๆกันนะครับ นะครับ เออสมองเจริญแต่แต่ ฝั่งนี้ก็ยางเดินเนาะเพราะว่าเราไม่ได้ไม่ได้ผูกไว้ตั้งนานเนาะ นี่สมอง นี่เขาก็ได้ขึ้นเยอะดูนะครับเพราะว่าผมไม่ค่อยได้มาตรงนี้นะครับเพราะว่าผมมัวแต่ไปในคลองนะครับหญ้าเลยขึ้นนะครับ เดี๋ยวเพิ่มหญ้าตรงนี้หมดก็มาผูกไว้แถวนี้แหละ นะครับโอเคครับเดี๋ยวผมไล่เอ่อวัวเข้าคอกก่อนนะครับตอนนี้ก็ ดูครับพระอาทิตย์ก็ตกดินนะครับ นะครับ โอเคครับแค่นี้ก่อนนะครับ